สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ 20 เมษายน 2564 ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะ นุ้ยกลับมาแล้วนะคะ กลับมาปักหมุดให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันเสมอมาค่ะ ตอนนี้นะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ และลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ โดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และในขณะที่มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำเอาความชื้นจากทะเลอันดามันและอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นะคะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายค่ะ จากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงไว้ด้วย สำหรับทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย มีลมตะวันตกค่ะ และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมนะคะทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้ค่ะ อันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นซูรีแคร์บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในระยะนี้นะคะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆค่ะ ภาคเหนือมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ น่าน และอุตรดิตถ์ค่ะ ที่อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีฝนตกเล็กน้อยนะคะ ตอน 10 โมงเช้าค่ะ ปริมาณฝนไม่ได้มากเลยนะคะ แค่ 0.2 มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน มีฝนตกตอนเที่ยงถึง 4 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนเที่ยงถึง 4 โมงเย็น 2.3 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ช่วงกลางวันไม่มีฝนนะคะ มีฝนช่วงตอน 6 โมงเช้าค่ะ นิดหน่อยเท่านั้น ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนค่ะ ทั้งวันนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 31 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ท้องฟ้าแจ่มใส มีเมฆบางส่วน บางช่วงของกลางวันนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ที่อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก มีฝนตกตอนบ่าย 2ค่ะ ถึง 1 ทุ่ม ฝนหนักสลับเบานะคะ ปริมาณฝนบ่าย 2 ถึง 6 โมงเนี่ย 2.9 มิลลิเมตร 6 โมงถึง 1 ทุ่ม 0.2 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ที่อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น มีฝนตกละอองเล็กน้อยตอนบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนไม่ได้มากนะคะ 0.3 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ที่อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ มีฝนตกตอนบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นค่ะ ฝนหนักนะ ปริมาณฝน 2.8 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ที่อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น มีฝนตกตอนบ่าย 3 ถึง 5 โมงค่ะ ฝนปานกลางนะคะ ปริมาณฝน 1.1 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ มีฝนตกตอน 11 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝน 11 โมงถึงเที่ยง 0.2 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 4 โมง 1.7 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ที่อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี มีฝนตกตอน 10 โมงถึงบ่าย 3 ค่ะ ปริมาณฝน 10 โมงถึงเที่ยง 0.5 มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่าย 3 0.8 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคกลางมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ที่จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอแม่เปิลนะคะ มีฝนตกตอน 10 โมงถึงเที่ยงค่ะ ตกอีกทีก็ตอนบ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็น ปริมาณฝน 10 โมงถึงเที่ยง 0.5 มิลลิเมตร บ่าย 3 ถึง 5 โมงนะคะ 0.6 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ที่อำเภอหนองบัว มีฝนตกตอนบ่าย 2 ฝนละอองนะคะ ปริมาณฝนไม่มากค่ะ 0.2 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนละอองเหมือนกันนะคะ ที่จังหวัดลพบุรี อำเภอเมืองนะคะ มีฝนตกตอน 11 โมงถึงบ่าย 3 โมงค่ะ ปริมาณฝน 11 โมงถึงเที่ยง 0.1 มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่าย 3 3.4 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนเล็กน้อยนะคะ ที่อำเภอลำสนธิมีฝนตกตอนเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนเช้าถึงเที่ยง 1.3 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 4 โมงเย็น 3.7 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็มีฝนนะคะ ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี มีฟ้าครึ้มนะคะ สลับกับมีเมฆบางส่วน มีลมอ่อนค่ะ วันนี้และพรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ที่อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ฟ้าครึ้มสลับกับมีเมฆบางส่วนเหมือนกันค่ะ มีลมอ่อนนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ที่อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง มีฝนตกตอนบ่าย 2 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝน 0.5 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนละอองค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา มีฝนตั้งแต่เช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ฝนหนักสลับเบานะคะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง 4.3 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 1.7 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงบ่าย 3 ค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยงนะ 2.0 มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่าย 3 0.5 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงบ่าย 3 นะคะ ฝนหนักค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง 4.9 มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่าย 3 3.5 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลาค่ะ ลมตะวันตกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ที่อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นเนี่ย 5.0 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มีฝนตกตอน 9 โมงนะคะ ตกอีกทีตอนเที่ยงถึง 5 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝน 9 โมงเนี่ยไม่ได้มากเลยนะคะ เหมือนไม่ได้ตกด้วยซ้ำ 0.1 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 4.5 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ที่อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนตกตอน 10 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝน 10 โมงถึงเที่ยง 0.6 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 6 โมงเย็น 9.3 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ลมตะวันตกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดพังงา มีฝนตกตอน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ฝนหนักนะคะ ปริมาณฝน 9 โมงถึงเที่ยง 4.2 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 5.4 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ที่อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ ฝนหนักสลับเบานะคะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง 0.9 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 6 โมงเย็น 6.2 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ที่อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง 3.9 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 4 โมงเย็น 2.3 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ แล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย